สำหรับ อี พี นี้นะพามาชมโครงการลุมพินีพาร์ค นวมินทร์ศรีบูรพา ทำเลที่ตั้งอยู่ระหว่างซอยนวมินทร์ สามสิบหก และ สามสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในห้องจะเป็นแบบไหนตามนัดขึ้นไปชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะพามาชมโครงการลุมพินีพาร์ค นวมินทร์ศรีบูรพา ทำเลที่ตั้งอยู่ระหว่างซอยนวมินทร์ สามสิบหก และ สามสิบแปด ค่ะ สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น The Mall บางกะปิ Tesco Lotus บางกะปิ และตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ กับสวนสาธารณะสระว่ายน้ำ ระบบความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้อง ซี ซี ที วี และระบบเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในห้องจะเป็นแบบไหนตามนัดขึ้นไปชมได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในห้องเลขที่ สี่หกศูนย์ทับหนึ่งหกเจ็ด อาคาร ซี สอง ชั้น สิบ ค่ะ เป็นรูปแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ เป็นห้องเปล่าค่ะ ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบหกจุดสองเจ็ด ตารางเมตร ที่นัดยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าห้องรับแขกวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา โต๊ะกลางชั้นวางทีวีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในโซนห้องนอนค่ะ ในโซนของห้องนอนค่ะ มีประตูบานสไลด์กั้นนะคะ ระหว่างห้องนอนแล้วก็บริเวณห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ในส่วนห้องนอนนี้ก็กว้างเลยทีเดียวค่ะ วางเตียงขนาด king size ได้ โต๊ะข้างเตียงหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งได้แบบสบายๆเลยค่ะ รวมถึงมีการ built-in กับตู้เสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับหน้าต่างบานสไลด์นะคะ ที่คอยเปิดรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในโซนห้องครัวค่ะ เดินเข้ามาในโซนของห้องครัวค่ะ เป็นรูปแบบครัวเปิดค่ะ มีการ built-in กับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน ชั้นวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่มเติมนะคะ กับโต๊ะทานอาหารได้ถึง สอง ที่นั่งค่ะ แล้วก็รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อีกด้วยค่ะ และยังมีห้องน้ำนะคะ ที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจน เชื่อมต่อไปยังระเบียงค่ะ ที่สามารถวางราวตากผ้าได้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ ลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพา โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ขับตรงไปบนถนนรามคำแหงประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพ่วงสิริ ขับตรงต่อไปอีก ห้าร้อย เมตร มุ่งเข้าสู่ถนนนวมินทร์ ขับตรงต่อไปบนถนนนวมินทร์ประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปตามทางอีก สามร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการลุมพินีพาร์คแห่งนี้ค่ะหากท่านไหนที่สนใจสามารถทักมาสอบถามและพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยทั้ง สาม ช่องทางค่ะกับ Facebook YouTube TikTok และดาวน์โหลดได้แล้วค่ะกับแอปพลิเคชันบ้านบ้านแอปพลิเคชันที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง สามพัน รายการค่ะชอบทำเลไหนมีงบประมาณเท่าไหร่คลิกดูได้เลยและนัดหมายเข้าชมสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายคลิกได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะ อี พี นี้หมดเวลาของนัทแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้